ล่องเรือมาหารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริงหนึ่งนา พี่สมสารหารักบ้านไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวยไม่รวยสตางค์ เชื่อเถิดนางพี่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า
สวยๆค่ะพี่น้องค่ะ สอง โอ้ยสายบัวงามแท้ นะคะ เดี๋ยวนะ โอ้ยพี่น้อง คือรู้สึกว่า นะคะถึงบ่ถึงบ่ อึบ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  อึบอึบอึบโอ้ สาม อึบ สี่ พี่น้องค่ะงามหลายค่ะ เอาไปกิน นะคะเอาไปกินกับส้มตำหรือตำใส่ต้มตำก็ได้พี่น้อง แล้วก็ ไปแกงสายบัวพี่น้องค่ะ สวยมากค่ะพี่น้อง งามหลายค่ะ ผู้ใดเคยกินคะดอกบัวแกงดอกบัวแกงสายบัวใส่ ปลาแซ่บหลายค่ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะโอเคไหมคะ ไปกินแกงสายบัวนำกันได้พี่น้องหรือตำใส่ส้มตำกันแซ่บนะคะ บ๊ายบายค่ะ พี่น้องค่ะ